สวัสดีค่ะ วันนี้เล่าไปเรื่อยๆนะคะ มีหัวข้อหนึ่งที่อยากจะมาเล่าให้ฟังก็คือ สองสาม วันนี้เนี่ยเนาะ มันมี เรื่องราวของ entertainmentcomplex ที่ราชตฤณมัยสมาคมเนี่ยออกมาบอกว่าเขามีโครงการที่จะก่อสร้าง เอ่อ entertainmentcomplex ซึ่งถ้าเป็นภาษาบ้านเราเราก็เข้าใจว่ามันคือบ่อน มันคือคาสิโน ที่แบบ มูลค่า สองแสน ล้าน แล้วเขามั่นใจว่ามันจะเป็นตัวดึงดูดนักท่องเที่ยว จะสามารถสร้างรายได้เม็ดเงินมหาศาล แต่ปัญหาที่ตามมาจากการแถลงข่าวนี้คือ ภาพลักษณ์ที่ออกมาของราชตฤณมัย ซึ่งเราทราบมาตลอดว่ามันคือสนามม้านางเลิ้ง แล้วทำให้หลายๆคนเนี่ย มีการเข้าใจผิดในหลายๆเรื่อง วันนี้เราอยากจะมาอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆ ก็คือว่าราชตฤณมัยสมาคมเนี่ย ก็เป็นเหมือนสมาคมสมาคมหนึ่ง ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับ ในหลวง พูดตรงๆ แม้จะมีคำว่าในพระบรมราชูปถัมภ์ แต่ว่าสมาคมในบ้านเมืองเราเนี่ย ก็มีอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์หลายต่อหลายสมาคม ซึ่งสมาคมเหล่านี้ จะไม่ได้มีการ เอ่อ ในหลวงจะไม่ได้ทรงเข้าไปร่วมยุ่งเกี่ยวในการดำเนินงานหรือกิจการใดๆของสมาคมเลย ตัวราชตฤณมัยเองก็เป็นแบบนั้น แล้วก็หลังจากที่ ถูก เอ่อ ยกเลิกสัญญาเช่า สนามม้านางเลิ้ง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็หูมีกระแสข่าวมากมายเลยว่าที่ตรงนั้นจะเอาไปถูกทำ entertainmentcomplex เหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยในหลวงทรงเลือกที่จะทำ ทำตรงนั้นเป็นอุทยานการเรียนรู้ มีพระบรมรูปรัชกาลที่เก้าให้พวกเราได้ สักการะเป็นที่พื้นที่ปลอดขนาดใหญ่ สองร้อย กว่าไร่กลางกรุงเทพมหานครเลย ขณะเดียวกันเนี่ย ตัวราชตฤณมัยเองเนี่ยก็ หยุดหยุดการจัดการแข่งม้าไป แต่ตัวสมาคมยังอยู่ แล้วก็ยังมีการดำ เอ่อ มีบอร์ดบริหารที่เปลี่ยนหน้าเข้ามาตามกฎของสมาคมตามกฎหมายอะไรก็ตามปกติไป โดยที่ไม่ได้มีอะไรข้องเกี่ยว กับในหลวงหรือมีการจัดการแข่งม้าขึ้นอีก ส่วนของการที่เขาบอกว่าเขาอยากจะสร้าง entertainmentcomplex เนี่ย ก็คงต้องมาตามดูกันอีกที เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ กฎหมาย ที่จะรองรับเนี่ย มันยังไม่ผ่านสภา แล้วก็ มันยังมีอีกหลายขั้นตอน ซึ่งถ้ากฎหมายผ่านสภาแล้ว แล้วเขาทำถูกกฎหมาย เขามีผู้ร่วมทุน มา เอ่อ ร่วมหุ้นมาลงขัน มันก็คือธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่ทำตามกฎหมาย โดยที่ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับในหลวงเลย อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ